คนที่ติดเหลืองหรือติดต้นฉบับน้อยแบบนี้ครับ วันนี้ผมมีวิธีแก้และวิธีแก้ไขให้กับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นของผมไหมครับ ผมก็เคยเป็นมาเหมือนกัน และผมแก้ยังไงครับและให้กลับมาเป็นสีเขียวได้ครับ โดยถ้าเราไปเปิดที่เพจนะครับ เราสามารถส่งคำขอตรวจสอบได้ แต่ถ้าเป็นโปรไฟล์จะไม่มีคำขอส่งตรวจสอบนะครับ โปรไฟล์จะแก้ยากที่สุดครับ ถ้าติดแบบนี้ และวิธีแก้แก้ยังไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูครับ ก่อนที่เราจะไปแก้ครับ ผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการที่เราติดเหลืองแบบนี้ครับ ความหมายก็คือหมายความว่าเราติดต้นฉบับน้อย ก็หมายความว่าเราไปเอาต้นฉบับจากที่อื่น มาลงในคลิปของเรา แล้วเรามาตัดต่อ แล้วมีความเป็นต้นฉบับในตัวของเราเนี่ยน้อยมากๆครับ เขาเลยให้เราติดเหลืองแบบนี้ และมันแก้โดยวิธีใดครับ ให้เพื่อนๆครับไปหาคลิปวิดีโอ หรือโพสต์ที่เป็นโพสต์ข้อความหรือโพสต์ลิงก์โพสต์รูปอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีความไม่เป็นต้นฉบับหรือไม่ใช่เป็นของตัวเองครับ เราไปเอารูปภาพของผู้อื่นมาลงหรือมาโพสต์ในโปรไฟล์ของเราครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงที่เป็นของคนอื่นอยู่แล้วครับ และเรายังไม่ได้รับสิทธิ์ในการใช้เสียงเพลง และไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่เป็นของคนอื่นแล้วนำมาตัดต่อในคลิปของเรา เพื่อประกอบในคลิปของเราก็เหมือนกันครับ แบบนี้ก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันครับนะครับ เอ ไอ ก็จะแจ้งเรื่องของการติดเหลืองหรือต้นฉบับน้อยแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจความหมายแบบนี้ให้ชัดเจนก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปลบครับ และจากนั้นครับให้เราเข้าไปลบโดยให้เราเข้าไปที่โปรไฟล์ครับ จากนั้นให้เรา จากนั้นให้เราเลือกโพสต์สาธารณะ โพสต์สาธารณะให้เราเลือกว่าเราจะลบโพสต์อะไรที่มีความเกี่ยวข้องอย่างที่ผมพูดอย่างข้างต้นครับ ผมพูดเกี่ยวกับโพสต์ ผมพูดเกี่ยวกับวิดีโอ หรือไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเสียงเพลงอะไร ให้เราลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับโปรไฟล์ของเราตั้งแต่กำเนิดที่เราเปิด Facebook มาครับ เราเปิด Facebook มาแล้วเราโพสต์อะไรก็แล้วแต่ที่มันขัดต่อชุมชน หรือขัดต่อความไม่เป็นต้นฉบับของเราครับ ให้เราไล่ลบออกให้หมดครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนอื่นเขาให้ไปเปิดเพจดีกว่า จะมาทำคลิป reels ในโปรไฟล์ของตัวเองครับ เพราะเพจมันคือการเปิดใหม่ใสสะอาด หมายความว่าหลังบ้านมันสะอาดอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นโปรไฟล์ของเราเนี่ย ถ้าเรามาเปิดโหมดมืออาชีพมันจะยากมากๆครับ เพราะเราต้องตามแก้ไขให้มันสะอาดที่สุดที่เราทำได้ นี่คือวิธีทั้งหมดที่ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังครับ และผมก็ได้ลองทำมาแล้วครับ ผมก็ไล่ลบอยู่จำนวนประมาณ สอง วันนะครับ ให้เป็นสีเขียวโดยไม่มีคำว่าต้นฉบับน้อยครับ คือผมลบโพสต์ทุกอย่างที่ผมโพสต์ออกเลยครับผม นี่คือวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดนะครับ ฝากไว้แค่นี้ละกัน